ก็อย่างนั้นก็พอได้นะ คือในโรงงานหมิงตี้นะฮะโดยวัตถุดิบหลักๆนะฮะก็คือพวกสไตรีนนะฮะสไตรีนเนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีฤทธิ์นะฮะต่อระบบประสาทนะครับต่อสมองหรือว่าเป็นสารจำพวกที่เราจัดว่ามีผลที่จะก่อให้เกิดมะเร็งนะฮะถ้าเกิดเรามีการสัมผัส ดังนั้นบุคคลที่สัมผัสอยู่ประจำหรือสัมผัสในปริมาณที่มากๆก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะนะฮะอาจจะหมดสติไปได้เลย
พอตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นก็มีแต่เสียงกรีดร้องของคน แล้วก็เปลวควันครับ แล้วก็ไฟไหม้ในโรงงาน
Peak ขึ้นมาจน alarm 100 ppm เนี่ยมันก็จะ alarm แต่ว่าตอนนี้จะมีเพิ่มคือตัว PID นะครับ
นางสาวสุ สาวิตรีธนูพันชัย เด็กหญิง อยู่ไหนครับ มีไหมครับ
เมื่อประมาณสักตี 3กว่าๆได้ยินเสียงระเบิด เพราะตอนนั้นที่นอนพักอยู่ในที่นอนอยู่ในห้องพัก แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาอะไร อันนี้พอเห็นว่าได้ยินเสียงผู้คนเขาออกมาแล้วพี่ก็เลยออกมาดู แล้วก็เห็นเป็นกลุ่มควันใหญ่ แล้วก็ได้ยินเสียงรถหวอรถอะไรเงี้ย แล้วพอเช้ามาก็ได้ข่าวว่าเขาสั่งให้อพยพออกจากที่พื้นที่ อยู่อาศัยเพราะว่า เหมือนว่าจะมีการเกิดระเบิดของสารเคมี
ไม่ได้เก็บอะไรเลย <laughs> ออกจากพื้นที่ก็รีบออกมากันเลยนึกว่าจะได้เข้าไปอีก
ไม่มีอะไรรับประกันสวัสดิภาพของพวกเขาด้วยซ้ำ แต่พวกเขากลับยืนหยัดที่ราวกับเป็นระเบิดเวลา ไฟที่กำลังลุกท่วมที่แค่เห็นผ่านหน้าจอยัง ช็อปชัวร์กับจอยที่ JD Central แท้